สามพฤศจิกาปีห้าสิบหก ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหกปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
อาจจะหกห้าห้า
ก็ เป็นปีที่ว่างศิลาฤกษ์
ห้าหาสันจุไปห้าห้า
นะ
จุไปมันห้าห้าเด้
เห็นไหม ห้าสิบห้าบอก
สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คนแม่นห้าสิบหกบอก
ห้าสิบห้า นั่น
ห้าสิบหก
อยากบอกเลขด้วยนี่
วางศิลาฤกษ์เป็นวางศิลา
อืม
ออกแล้วหาที่หก
ฤกษ์
ห้าสิบหกออกแล้วติ
ออกแล้วปู
ออกแล้วออกอีกได้
ออกแม่นค่ะ
เขาไม่ได้ลูกกลมๆเนาะ
วางศิลาฤกษ์ เจดีย์ <coughs> วางศิลาฤกษ์เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนี่ มันไปรับมาจากวัดระฆัง วัดระฆังโฆสิตาราม วันที่สิบสองกุมภา วันที่สิบสองกุมภาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระบรมที่เป็นไปรับมาจาก วัดระฆังโฆสิตารามปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บัดพอดีวันที่สามพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นกระว่างศิลาฤกษ์ วางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์ งบประมาณ ที่ว่างไว้
สองล้าน
เป็นว่าจากล้าน
ประมาณสิบสองล้าน
อย่างนี้มัดไปจากล้านแล้ว
ใกล้ใกล้ถึงฮอดแล้ว
อย่างนี้สิเขาสิบสองล้านแล้วมันบ่ สิเขาสิบสองล้าน งบประมาณได้ประมาณสิบห้าล้าน แต่ว่าเมื่อไปแล้วประมาณสิบสองล้าน แต่ก็ยังบ่ทันได้แล้วครับหรอก กันเหลืออีกประมาณจัก สองล้านนี่แหละล้านสองล้านนี่แหละ มันก็จังสิแล้ว ใส่เวลาอยู่อยู่ดอกปีสองปีอยู่
ค่ะ
อ่าแนวที่มุเจ้าสงสัยอันไหนอันที่อยากถามอีก
อันปู
เกี่ยวกับ
นี่ละค่ะอัน หา เอฟ ซี เพิ่นมีโชคลาภเพิ่นก็สิได้ถวายนำ อันที่ปู่ไล่ให้น่ะมีมิเท่านี้บ่
อันนี้บอก
อันนี้
อันนี้
มันจะบอกเอาใจเขียนเขียนตีนี่เป็นอ่าน
อันนี้ค่อยค่อยเว้าเรียนมุตตาวันนี้ผู้ใด ปัญหาผู้ใด จะบอกอ๋อ ก็ว่าสิไว้
<laughs>
ตามันสิเป็นจังซี่แด้
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้มันแม่นตัวนี้ ตัวนี้แม่นตัวนี้
เป็นหูบ่ดี
แต่ว่าตัวล่างของมันสิเป็นจังซี่แหละ แม่นสิ
อื
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ม
อันนี้มันตัวบน
ค่ะ
แต่แต่ว่าตัวนี้มาเป็นบ่ครับปูนี่วงกลมนี่
คือเพิ่นเน้น เพิ่นบ่ฮู้ยิน
<laughs> โอเค
เขียนเขียนใส่กระดาษด้วย
เขียนใส่กระดาษ
จ้ะ
ค่ะ
เขียนใส่กระดาษ
อ่านแล้วอยู่อ่านแล้วอยู่อยู่เขียนเป็นขอบก็ได้
อันนี้คือของปูนะคะเจ็ดหนึ่งสามล่างสิมาหนึ่งเก้าค่ะ
คนจะตกใจมันเจ้าอยู่คนก็เลยประกาศถาม
อันนี้คือแนวทางของปูหาหกนะคะ
ประกาศไปมาจากวัดแล้ว
อืมเมื่อ
วันนี้วันแรกในมื้อนี้ค่ะปู่
นะ
<laughs> อันเดี๋ยวไปใจอยู่ปูมันนี้ว่าสิมาแต่โดนแล้ว
ได้มาก็ได้นำละเมเมื่อใจว่าได้มาก็ได้นำ
อัน
อันใดนะครับปู่
แต่ว่าตัวไหนรับแล้ว
อ่าได้ได้ได้มาตัวไหน
นั่ง
ยังยังครับยังบ่ทันได้มี
บ้าง
บ่ทันได้มีค่ะปู่มาขอนำปู่นี่แหล้ว
เพิ่นสิเลี้ยงบ้านเพิ่นสิเลี้ยงบ้านนำบ่ได้
นี่แหล้วมาเอา
จ้า
วันที่
น้ำปู
เห็นปู
ยี่สิบ
ค่ะ
เขาสู้งวด
นะ
เลี้ยงบ้านเลี้ยงปูนะ
แหม่ ติดตามในเฟซตลอด
จับ
งวดว่างัน
วันที่ยี่สิบผม
งวดว่างันไปก็ว่ามันไปว่าออกไปว่าเอาหกตัวเดียวนะ
ยี่สิบห้าผม
แมนครับ
ว่ามัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะปูว่าหกตัวเดียว
งวดบางก้อนก็ว่าให้หามา
ค่ะ แม่น
หาศูนย์บอกมันออกศูนย์หา
ปูให้อันห้าศูนย์
ครับ
อาหารกันได้ว่าหกมานั่นแหละ
กับ จ้ะ
งวดงวดนี้ก็เลย
งวดนี้
แต่นี่เมื่อคืนนี่มาตอนว่าได้จับกบเอ๊ะปฏิว่ามันจะมาลัง
รับอันตัวใดคะที่ฝันว่าได้จับกบปู่เอ่อเลขสุดใดที่ฝันว่าได้จับกบ
เมื่อรับ
เออ
ไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ต้องยินบ่
ปู่คะอ่าสุดสุดใดที่ปู่ฝันว่าได้จับกบ
แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวบนกากาเนี่ย แต่ว่าตัวนี้มันเป็น
นี่นี่
สามนะครับโอ
ล่าง
อ๋อค่ะ
ตัวนี้มันเป็นล่าง
้
มมั่นใจบ่ปู่
แต่ว่าเน้น ตามๆกันนี่แหละ
ค่ะซ้ำๆ
ซ้ำๆกันเลยโอ
เอาซ้ำๆกัน
กันเลย
ตา
้
โอ้ค่ะปูเพิ่
มๆกันนี่
ซ้ำซ้ำกัน
นเน้นให้เนาะส
เดี๋ยว
ซ้ำๆ
า
เพิ่น
กันนะครับ
ธุเนาะค่ะ
นี่นะครับมันซื้อแต่บนเนี่ยเดี๋ยวก็เอาตารางอย่างเดียว
เดี๋ยวสิเอาให้เอฟ ซี เบิ่งคักๆเนาะค่ะเนาะ
นี่ก็เป็น
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่เด้อค่ะสำหรับ
ตัวเลขนะครับ
ค่ะอันนี้ก็
ปูหาหกเราก็บอกว่า
ของปูหาหกนะครับ
ติดตามปูหาหกนะคะ
เรามั่นใจนะคะเจ็ดหนึ่งสามแล้วก็ล่างหนึ่งเก้า
ก็คือเจ็ดหนึ่งสามนะครับ
เพิ่นเขามาสามงวดแล้วนะคะ
นะคะ
ล่างหนึ่งเก้านะครับ
เลขที่เพิ่นให้
ของปูหาหกเพิ่นนะครับเพิ่นมั่นใจ
มื้อนี้ทางช่องมีโอกาสได้มาติดตามเลขปู
เจ็ดหนึ่งสามนะครับ กับล่างหนึ่งเก้านะครับ
แดงจึ้งครึ่งค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ปู
อยากให้ทายมือ
หาหก
เอา
สอง
นะครับ
แล้วเรามาจากงวดแล้วนะคะ
มือนั้น วันที่ยี่สิบเพิ่นจะมา
สาม
เจ็ดหนึ่ง
สามงวด